โอ้ยแล้วก็อย่าลืมต้อยไลค์แล้วก็อย่าลืมต้อยไลค์แล้วก็อย่าลืมต้อยไลค์นะอย่าลืมนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับYeaSayRuai
เอ้ยพวกนายเจอ The Bloop หรือเปล่าอ่ะฉันอยากจะเจอ The Bloop มากเลยพวกนายหา The Bloop ให้ฉันหน่อยสิสิ่งมีชีวิตลึกลับในตำนานนะขอร้องล่ะเอ้ยฉันจำได้ว่าพวกเราเคยตรวจจับเจอมันนี่หว่าเอ้ยโซน่าเสียงของมันนะ
แต่ผมว่าผู้พันครับเรายังไม่เจอเลยนะครับผู้พันโอ้ยผมอยากจะเจอมากเลยอ่ะเฮ้ยไม่รู้มันอยู่ไหนเอ้ยผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลยครับผู้พันเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรนะเสียงอะไรเฮ้ยเฮ้ยเสียงแปลกๆกันเนี่ยโอ้โหเสียงใหญ่มากเลยเสียงอะไรครับผู้พันเฮ้ยคุ้นๆมากเลยคุ้นๆมากเลย
เอ้ยข้าอยู่แถวนี้ <laughs> ข้าจะไปกินพวกแกหมดเลย <laughs> เอ้ยน่ากินมากๆเลยพวกแตงโมพวกนี้เนี่ย <laughs> เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ไม่นะโอ้ไม่เรือเรากำลังจะล่มไม
เออผุดขึ้นมาจากน้ำผุดขึ้นมาจากน้ำ
่
<laughs>
ผู้พันครับผมกำลังจะโดนบูทกินครับท่านผู้พันผมโดนบูทกินแล้วครับผมบรูบรูบรู
โอ้ไม่นะพลทหารของฉันไม่ <laughs> พลทหารของฉัน <laughs> โอ้ไม่นะที่ฉันอยู่ตรงถังแก๊สเหรอเนี่ยไม่ <laughs> โอ้ตายเลยฉัน
เฮ้ยขอกำลังเสริมด่วนเลยขอกำลังเสริมเฮ้ยพวกเรากำลังจะตายกันหมดพวกเราจะตายกันหมดเฮ้ยขอกำลังเสริมด่วนเฮ้ยเฮ้ยไม่นะ โดนกินนะพวกเราโดนกินแล้ว โอ้หัวขาดนะ
เน้ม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 มนุษย์พวกนี้เนี่ยอร่อยจริงๆเลยหากินไม่ได้ง่ายๆด้วยนะเนี่ยยำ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 อร่อยยิ่งกว่าอาหารภัตตาคารซะอีก
ขอกำลังเสริมหน่อยขอกำลังเสริมเฮ้ ย
เอออร่อยอร่อยอร่อย ยำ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 เฮ้ยกับน้ำดีกว่าบ๊ายบาย
บักแตงโมแต่วันนี้ว่าจะพาไปเที่ยวที่เกาะล้างกันนะเกาะล้างที่มิสเตอร์บีเขาทำคอนเทนต์อ่ะบักแตงโม <laughs> น่าเที่ยวใช่ไหมล่ะวันนี้ว่าได้ตั๋วไปเที่ยวด้วยล่ะว่าจะพาลือไปเที่ยวกันนะเข้าใจไหม <laughs> ถึงที่นั่งมันจะไม่ค่อย VIP เท่าไหร่นะถึงมันจะทุลักทุเลไปหน่อย <laughs> สู้ชีวิตกันหน่อยนะบักแตงโม <laughs> เราจะพาไปเที่ยวกันที่นั่นที่เกาะร้างในตำนาน
ไอ้เปิ้ลแต่ตอนนี้เรากำลังลอยแพอยู่นะไอ้เปิ้ลเฮ้ยไม่รู้จะมีคลื่นสึนามิอะไรมาซัดเราหรือเปล่าเราจะทำยังไงกันดีล่ะไอ้เปิ้ล เฮ้ยนายพาเรามาแท้ๆเลยเนี่ยไอ้เปิ้ลเฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดี
อ๋อตอนนี้เราใกล้จะถึงเกาะร้างแล้วนะบักแตงโมโหถึงยังว่องไวแล้ว <laughs> โตเกียวดิบเลย <laughs> ตีลังกา
โถ่ไอ้เปิ้ลจะเกือบตายเลยนะเนี่ยไอ้เปิ้ล หัวขาด
ไม่เป็นไรนะบักแตงโมอย่างน้อยเราก็ถึงเกาะร้างนะบักแตงโมเราน่าจะเป็นคนแรกที่มาถึงเกาะร้างเลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวว่าลองจับสัญญาณคลื่นวิทยุดูเผื่อจะเจอสัญญาณอะไรนะลองดูนะ <laughs> ยังไม่เจอสัญญาณอะไรเลยตอนนี้เดี๋ยวลองฟังดูอีกทีสิ <laughs> ว่าได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> ตัวมันน่าจะใหญ่มากๆเลย
เฮ้ยไอ้เปิ้ลระวังตกทะเลเปิ้ลระวังระวัง
น่าจะเป็นเสียงสิ่งมีชีวิต โอ้ว่ารู้แล้วว่าเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรThe Bloop แน่นอน100% มีตัวเดียวเท่านั้นที่ปล่อยเสียงแบบนี้ออกมา The Bloop แน่นอนคือเสียงตามวิทยุเลยนะเนี่ยโอ้โหน่าจะตัวใหญ่
ฮะว่ายังไงนายเปิ้ลนี่นายพาเรามาเจอเรื่องซวยอีกแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้โหตีหัวเลยเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะเจอเรื่องซวยเลยนะเนี่ย
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งตกดีกว่าตกดีกว่าเมื่อไหร่จะได้ปลาเนี่ย
เฮ้ยโทษแต่ก็ได้เองเนี่ยเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ปลาเนี่ยหิวแล้วเนี่ยเฮ้ยอยากกินแกงส้มได้ทองเฮ้ยตกปลาได้นะปลาชะโดก็ได้ปลาอะไรก็ได้ตกมาเถอะเฮ้ยจะเอามาทอดได้หมดเลย เฮ้ยแล้วก็ผัดเผ็ดผัดเผ็ด
ดูมันว่าพวกมนุษย์วันนี้จะยังไม่รู้ตัวนะว่ากำลังจะโดนอะไรนะ <laughs> น่าจะโดนสิ่งมีชีวิตลึกลับจับไปกินแน่เลย <laughs> แต่พวกฉันจมน้ำนะชีวิตฉันจมน้ำอยู่ตรงนี้ <laughs> เจะพวกมนุษย์นี้ต้องโดนกินแน่
เอ๊ะเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงโครงกระดูกพูอยู่ตรงนี้นี่หวะเอ้ยหรือว่าฉันจะหลอนไปเองนะ เอ๊ะอ๋อนั่นมันพวกมนุษย์นี่หวะมันกำลังโยนเหยื่อลงมา เอ๊ะผมกินแล้วอุ้ยอุ้ยเหยื่อน่ากินมากเลยเป็นกุ้งด้วยเหรอเนี่ยยำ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 อุ้ยอร่อยอร่อยเฮ้ยเฮ้ยกุ้งอร่อยมากเลย
เฮ้ยได้ปลาแล้วพ่อได้ปลาแล้ว <laughs> ตกแล้ว พ่อช่วยด้วย <laughs> ปลามันจะกินฉัน
ยำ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 โอ้ยมนุษย์ตัวนี้อร่อยจริงๆเลยยำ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 โอ้ยหวานมากเลยหวานยำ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 
โอ้ไม่นายทองไม่ฉันกำลังจะไปช่วยนายนายทองไม่เพื่อนฉันไม่เฮ้ยเดี๋ยวเราไปช่วยเลยเอาไอ้ทองหายไปไหนนายทองไม่ ไอ้ทอง เรากิน
โอ้วันนี้ได้กินทั้งสองตัวเลยเหรอเนี่ยยำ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 โอ้ยอร่อยจริงๆเลย
เฮ้ยพวกนายมีใบอนุญาตหรือเปล่าที่มาที่นี่ไอ้นี่มันก่อร้างนะเนี่ยเฮ้ยพวกนายมาตรงนี้ทำไมเฮ้ยมาไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยตรงนี้มันที่ของพวกฉัน
ใจเร็วใจเร็วนี่มันที่ของนู่นเนี่ยใครนู่นนะดูไหมเนี่ยไอ้ที่ของพวกเนี่ยใครนู่น
ใช่แล้วใช่แล้วนี่คือที่ของพวกเราเคยดูได้เข้าใจไหม
เฮ้ยก็พวกแกก็ตายซะหรอเฮ้ยไม่ฟังใบอนุญาตอย่างนั้นเหรอเฮ้ย
หยาแตงโมเค้กเย้
มันเตะฉัน
โอ้ sorry baby ไม่ได้ตั้งใจจะเตะนะเจ๊ <laughs> ชิบหายแล้ว
แล้วพวกแกก็เอาดีไปซะไอซ์เอช
เย้
พลังน้ำแข็งของฉัน
นี่ลืมมาทำเพื่อนว่าอย่างนั้นเหรอ วัวมาแล้ววัวมาด้วยความโกรธย่อ
เออ
นี่เอาหัวโขกเลย หัวขาดเลย
นี่ฉันรอดอย่างนั้นเหรอเนี่ยไม่มีศัตรูไหนสู้ด้วยเลย
โอ้ฉันคือตัวขาวไอ้แกมาทำลูกๆของฉันอย่างนั้นเหรออู้ลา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  ลูกๆของพ่อเฮ้ยเดี๋ยวพ่อจะปกป้องลูกเองนะ
โอ้ยาชีครับลุยเลยครับโอยาชีพ่อลุยเลยครับ <laughs> นั่นแหละครับจัดการไปเลย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยฝันฝันฝันเฮ้ยธรรมดาเคยดูดิวะเฮ้ยซอย
เฮ้ยตาย
โอ้แกเข้าเอง
กระเด็นเลยเฮ้ยตอนนี้แก ขาขาดเลย
โอ้ยรู้สึกมันหัวไปหมดเลยนะเนี่ยบักแตงโมอยู่ไหนนะบักแตงโมเหรอนั่นน่ะ วัวเจอศพด้วย นั่นมันศพของไอ้พ่อไอ้ทองนี่หว่า ไอ้ มันมาตายอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยชิบหายแล้วบักเตงโมสิ่งมีชีวิตลึกลับ The Bloop แน่ๆมันต้องกินไอ้โบ๊ทกับไอ้ทอไปแล้วแน่ๆเลย
เฮ้ย The Bloop มีจริงอย่างนั้นเหรอเนี่ย
มีจริงแน่นอน100%เลยอย่างนี้เราต้องเอาอาวุธมาสู้กับมันแล้ว
เฮ้ยไอ้เปิ้ลนี่นายเอาจริงอย่างนั้นเหรอเนี่ยนี่นายเอาเรือรบมาเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยนายไปเอามาจากไหนเนี่ยไอ้เปิ้ลโอ้โหอย่างสุดยอดเลยนะเนี่ย
สมัยเด็กๆว่าชอบทำนะว่าอะไรสร้างเรือรบมาอันนึงแล้วว่าก็ไม่เคยใช้มันเลยปัจจุบันนี้ได้ใช้แล้ว ไปเลยเรือรบของวัว ลุยเลยจัดการ The Bloop เลย วัวพร้อมแล้วเฮ้ยหน่อยนะแกตายซะ โอ้โห โอ้โห อย่างเจ็บแล้วเนี่ย วัวจะพีชีพเอง บักแตงโม เฮ้ยเปิ้ลไอ้เปิ้ลอยู่ไหนไอ้เปิ้ลเฮ้ยเปิ้ลนายอยู่ไหนเฮ้ยได้เปิ้ลเหรอเนี่ยไม่ได้เปิ้ลเพื่อนฉันไหม เฮ้ยฉันมาช่วยนายแล้วเฮ้ยไอ้เปิ้ลไม่ ไอ้เปิ้ลตายแล้วเหรอเนี่ยไม่ได้เปิ้ลไม่เฮ้ยเพื่อนของฉันไม่ ไม่ได้เปิ้ลเฮ้ยจะล้างแค้นได้ได้เฮ้ยขอให้เทพนาคีช่วยฉันด้วยบอกพลังให้ฉันด้วยเฮ้ยเทพแบบพญานาคทั้งปวงเฮ้ยจะจัดการแต่บูไม่ได้เฮ้ยจะล้างแค้นให้ไอ้เปิ้ล เฮ้ยพลังของนาคี พญานาค
นาคีมาแล้วไอ้เปิ้ลเฮ้ยจะจัดการเดอะบูแม่นายเองนะไอ้เปิ้ลเฮ้ยสัตว์น้ำก็ต้องเจอกับสัตว์น้ำนะวะ เดี๋ยวจะไปสัตว์เทพจะเทพกว่าอย่างนี้ต้องลงไปจัดการมันแล้ว พลังแห่งนาคี มาแล้วนาคีนาคีเฮ้ยดำหาเดอะบรูปดำหาเดอะบรูปแล้วเจอเดอะบรูปแล้วเฮ้ยกัดเลยกัดเลยกัดเลยกัดปากเลยระเบิดเลย พลังของเทพ
เฮ้ ฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะเฮ้ฉันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่มานานแล้วเหมือนกันนี่กัดเลยกัดเลยนาคีอย่างนั้นเหรอเฮ้ยแกเป็นแค่งูแต่นั่นแหละงูน้ำ
เฮ้ยฉันก็กัดเหมือนกันนี่กัดเลยกัด กัดหัวแล้วกัดหัว กัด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 
กัดไม่เข้าหรอกนะหัวฉันแข็งมากเลยนะรู้ไหม เฮ้ยฉันก็กัดนายเหมือนกันนี่กัดปากเลยกัดปากนี่กัดเลยกัดอย่างนี้ กัดตัวกัดตัวงัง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 อุ้ยเนื้อพญานาคก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้แต่นี่เป็นนาคีก็เหมือนกันละนะ
เอาไม่
เอาขึ้นบกเลยเอาขึ้นบก
เฮ้ยอย่างนี้ต้องเลือดพันตัวอย่างนี้ต้องกินแก เฮ้ยฉันจะกินแกแล้วนะแต่บรูเฮ้ยอย่างนี้ต้องกินหางแกแล้วเฮ้ยตรงหางแกอ่อนดีนี่ งำงำงำอร่อยมากเลยอร่อยมากเลยเนี่ยเนื้อสิ่งมีชีวิตที่อยู่มานานหลายปีอร่อยอร่อยอร่อยงำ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 อร่อยอร่อยอร่อย เกิดเป็นนาคีนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ย คลิปจบแล้วครับบ๊ายบาย